สวัสดีค่ะ AA คอมเมนต์นานาชาติ สิบ เรื่องควรรู้ เจเรมี่ ฟริมปง แข้งใหม่ลิเวอร์พูล เสริมแทนเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ ลิเวอร์พูลคว้าตัวเจเรมี่ ฟริมปง เสริมทัพลุยซีซั่น สองพันยี่สิบห้า และ สองพันยี่สิบหก แทนเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ เปิด สิบ เรื่องควรรู้จากเลเวอร์คูเซ่น ผู้มีความเร็ว ความขยัน และความฝันอยากสวมชุดยูนิฟอร์มหงส์แดงตั้งแต่เด็ก เดอะเรดส์ต้องเสียเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ ไปให้กับเรอัล มาดริดแบบฟรีเอเจนต์ช่วงซัมเมอร์นี้ ทำให้พวกเขาต้องหาตัวตายตัวแทนเข้ามาให้เร็วที่สุด และฟริมปงคือผู้เล่นที่มีคุณสมบัติครบถ้วนทุกประการ ฟริมปงไม่ใช่นักเตะที่มีแค่ความเร็วเท่านั้น แต่ยังมีศักยภาพหลากหลายที่สามารถเติมเต็มแท็กติกของโค้ชอาร์เนอร์ สล็อตได้สำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า และ สองพันยี่สิบหก แต่เจ้าตัวยังมีอะไรเด็ดๆ ให้สาวกเดอะค็อปได้ตื่นตาตื่นใจแน่นอน เรามาฟัง สิบ เรื่องควรรู้กันเลยค่ะ หนึ่ง เล่นได้หลากหลาย รวดเร็ว และเต็มไปด้วยพละกำลัง ฟริมปงมีความคล่องตัวกับการเล่นในทุกพื้นที่ทางฝั่งขวา และโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นในตำแหน่งวิงแบ็กในยุคของชาบี อลอนโซ ที่ไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นโดนดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปี ที่มีสถิติวิ่งเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหกจุดสามสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีความเร็วที่สุดในศึกบุนเดสลีกา สอง ยิงประตูได้เฉียบคม ฟริมปงมีสถิติยิง สามสิบ ประตูกับ สี่สิบสี่ แอสซิสต์ จากรายการเล่น หนึ่งร้อยเก้าสิบ เกม ให้เลเวอร์คูเซ่น โดยสตาร์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ สร้างผลงานดีมีคุณภาพในซีซั่น สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ โดยตะบันไป สิบสี่ ประตูกับ สิบสอง แอสซิสต์ พร้อมกับช่วยต้นสังกัดดับเบิลแชมป์ไร้พ่าย สาม แข็งแกร่งเหมาะกับลีกอังกฤษ ดาวเตะชาวดัตช์พลาดลงสนามให้กับเลเวอร์คูเซ่นแค่ สาม เกม จากการเล่น หนึ่งร้อยสอง แมตช์ในบุนเดสลีกาช่วง สาม ฤดูกาลที่ผ่านมา และนักเตะลงเล่นซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ และ สองพันยี่สิบห้า กับ สองพันยี่สิบสอง และ สองพันยี่สิบสาม เขายังได้ลงตัวจริง เก้า เกมให้กับห้างขายยาวจาก สิบ แมตช์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ รวมทั้งแมตช์เยือนแอนฟิลด์เมื่อเดือนพฤศจิกายน และลงเล่นเป็นตัวสำรองแค่เกมเดียว สี่ เป็นแชมป์ลีก สอง ประเทศ แข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีจะย้ายมาเล่นในแอนฟิลด์พร้อมดีกรีการเป็นแชมป์ลีก สอง ประเทศ ในเยอรมนีกับเลเวอร์คูเซ่น เมื่อซีซั่น สอง องพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ และสกอตแลนด์กับกลาสโกว์เซลติกฤดูกาล สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบ ยิ่งไปกว่านั้นเขาช่วยม้าลายเขียวขาวคว้าสามแชมป์ในแดนวิสกี้ ซึ่งรวมทั้งลีกคัพและ เอฟ เอ คัพในซีซั่นดังกล่าวด้วย ห้า แข้งอินวินซิเบิล ฟริมปงเป็นหนึ่งในคีย์แมนสำคัญของเลเวอร์คูเซ่น ชุดคว้าแชมป์บุนเดสลีกาแบบไร้พ่ายเมื่อซีซั่น สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ โดยเขาลงเล่น สี่สิบเจ็ด เกมจาก ห้าสิบสาม แมตช์ให้กับในทุกรายการ หก สามารถเลือกเล่นได้ สาม ชาติ นักเตะเกิดในอัมสเตอร์ดัม แต่มีสิทธิ์เลือกเล่นให้กานา เนื่องจากมีเชื้อสายจากแม่ของเขา และอังกฤษ ซึ่งเขาย้ายไปอยู่กับครอบครัวตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบ อย่างไรก็ตาม ฟริมปงเลือกเล่นให้กับประเทศบ้านเกิดของบิดา โดยผ่านการติดทัพอัศวินสีส้มทุกรุ่นจนกระทั่งได้เปิดตัวกับชุดใหญ่เมื่อเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสาม เจ็ด รู้จักสามเพื่อนร่วมทีมใหม่เป็นอย่างดี ตอนนี้ฟริมปงติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปแล้ว สิบสอง เกม โดยตอนนี้เขาได้มีโอกาสได้เล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมชาติ สาม รายในถิ่นแอนฟิลด์ รวมทั้งยังมีโอกาสได้ทำงานกับโค้ชเพื่อนร่วมชาติอย่างอาร์เนอร์ สล็อตด้วย ยิ่งไปกว่านั้นนักเตะกลายเป็นแข้งดัตช์รายที่ สิบสาม ที่สวมเครื่องแบบหงส์แดง แปด การย้ายทีมที่รอคอยมานาน จริงๆ แล้วฟริมปงอยากย้ายมาเล่นลิเวอร์พูลตั้งแต่อายุ เก้า ขวบ เพราะเขาเคยให้สัมภาษณ์ช่วงต้นซีซั่นนี้ว่า ผมเลือกลิเวอร์พูลตั้งแต่แรก ผมจะเซ็นสัญญากับพวกเขา แต่ในตอนนี้ครอบครัวของผมไม่สามารถขับรถพาผมไปไกลถึงลิเวอร์พูลได้ และเห็นได้ชัดว่าแมนซิตี้ก็อยู่ใกล้กว่า ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล เพราะนั่งรถบัสแค่ สิบห้า นาทีก็ถึงแล้ว แต่น่าเสียดายที่นักเตะไม่เคยได้เล่นในทีมชุดใหญ่เรือใบฟ้าเลย สุดท้ายต้องย้ายไปอยู่กับเซลติกในเดือนกันยา สองพันสิบเก้า เก้า ครอบครัวฟริมปงเป็นสาวกเดอะค็อป ในขณะที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อ ฟริมปงเผยว่าพ่อกับพี่ชายของเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้สโมสรลิเวอร์พูล ผมตื่นเต้นจริงๆ และผมรู้ว่าพวกคุณก็ตื่นเต้นกับผมเช่นกัน ไม่ใช่แค่พวกคุณเท่านั้น ครอบครัวของผมและเพื่อนๆของผมด้วย ตอนนี้พวกคุณสามารถมาชมเกมได้ทุกแมตช์ ไม่ต้องดูผ่านทีวีอีกแล้ว สิบ ฝึกสำเนียงสเกาเซอร์แล้ว ฟริมปงน่าจะปรับตัวเข้ากับเมืองใหม่ได้อย่างรวดเร็ว เพราะมีคลิปแชร์ไปทั่วโลกโซเชียลตอนที่อยู่กับทีมเนเธอร์แลนด์เมื่อเดือนมีนาคม ตอนที่เขาพูดสำเนียงสเกาเซอร์ทักทายกราเฟนแบร์กก่อนที่ทั้งคู่จะกอดกันกลมพร้อมกับหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรบ้าง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ